จะเป็นอย่างไรถ้าตัวละครคนละเรื่องต้องมาต่อสู้กันเองในรุ่นน้ำหนักเดียวกัน และนี่คือคู่ที่ผมอยากดูมากที่สุดนะครับ ถ้าสองเรื่องนี้ต้องมาต่อสู้กันจริงๆ โดยคู่ที่หนึ่งนะครับผมโจยาบุกิปะทะริคาโดมาร์ติเนสบอกเลยว่ามีคนบอกว่าโจหมัดหนัก ถ้าความสมบูรณ์แบบต้องมาเจอคนที่ไม่ยอมแพ้สุดท้ายแล้วใครจะเป็นคนพ่ายแพ้ไป คู่ที่สองมาคุโนจิริปโป้ปะทะคาร์ลอสริเวล่า คู่นี้นะผมหัวใจปะทะกับสมอง ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าพระเอกของเราจะสามารถชนะคาร์ลอสได้หรือเปล่า แต่ผมว่าผมก็แอบเอียงไปทางคาร์ลอสนิดหน่อยนะ คู่ที่สามเราเป็นคู่หนึ่งที่ผมดูมากๆนะผมก็คือเซนโดคาเทชิปะทะกับไฮเซนโมเซดานะผม นี่คือความดิบปะทะกับประสบการณ์นะผม ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเซนโดเป็นสไตล์มวยบ้าคลั่งนะผม ซึ่งต้องมาเจอกับโมเซดานะผมเป็นแชมป์ประสบการณ์นะผม ผมก็แอบเอียงไปทางเมนโซดานะผม และเพื่อนๆเราคิดว่าคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าสัตว์ป่าต้องวิ่งชนกับราชันใครจะเป็นผู้ชนะ